พยากรณ์อากาศวันนี้ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมอุตุยังเตือนฝนตกหนักมากประเทศไทยตอนบน
สวัสดีครับ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เป็นการพยากรณ์อากาศวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งสภาพอากาศตอนนี้นะครับ ก็ยังมีฝนตกหนักในหลายๆพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ เราจะไปดูสภาพอากาศโดยรวมของประเทศไทยกันก่อนเลยนะครับ
พยากรณ์อากาศวันนี้ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย จะทำให้มีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคตะวันออก กับมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ จึงขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณภาคเหนือและภาคอีสาน ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้
เราก็ได้ทราบกันแล้วนะครับว่าสภาพอากาศลักษณะทั่วไปของประเทศไทยเป็นยังไงกันบ้าง ต่อไปนะครับเราไปดูพื้นที่เสี่ยงภัยของแต่ละพื้นที่นะครับว่าพื้นที่ใดจะมีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากกันบ้างนะครับ
มาดูพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากกันนะครับ จะเห็นได้ว่าพื้นที่ฝนตกหนักมากจะอยู่ในบริเวณภาคเหนือตอนบนเป็นส่วนมากนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่มีฝนตกหนักจะอยู่ในบริเวณภาคอีสานตอนบน รวมไปถึงภาคเหนือตอนล่าง และภาคกลางบางจังหวัด รวมไปถึงภาคตะวันออกบางจังหวัดด้วยนะครับ
เรารู้พื้นที่เสี่ยงภัยกันแล้วนะครับ เรามาดูการพยากรณ์อากาศแบบรายภาคกันนะครับ เริ่มกันที่ภาคเหนือกันก่อนเลยครับ
ภาคเหนือมีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละเก้าสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก สุโขทัย ตาก และเพชรบูรณ์ มาดูอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ตามมาด้วยภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันต่อนะครับ
ภาคอีสานมีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ ชัยภูมิ และขอนแก่น อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มาดูสภาพอากาศภาคกลาง
ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี และราชบุรี ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มาถึงภาคตะวันออกกันบ้างนะครับ
ภาคตะวันออกมีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
สภาพอากาศภาคใต้ฝั่งทะเลอ่าวไทยนะครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร
มาต่อกันที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ภาคใต้ฝั่งอันดามัน มีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร
และมาปิดท้ายกันที่สภาพอากาศของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันนะครับ
กรุงเทพและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นพยากรณ์อากาศลักษณะทั่วไปของประเทศไทยรวมถึงรายภาคกันด้วยนะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยก็สามารถรายงานสภาพอากาศกันมาได้นะครับ โดยคอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้กันมาได้นะครับ และคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน แต่ว่าก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ และก็กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ และก็อย่าลืมสิ่งที่สำคัญนะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆ ออกมากันแล้วนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตาม วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ